안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับเริ่มกันเลยกับเรื่องนี้นะครับชุดของ LISA ที่ใส่ขึ้น sound check นั่นเอง เป็นชุดที่สวยแล้วก็เลิศมากเลยนะครับ LISA ของเราแต่งตัวขึ้นตอนนี้ก็กำลังฮิตอะไรแบบนี้กันอยู่เลยนะครับล่าสุดนี้ LISA ถูกพูดถึงแล้วก็ถูกชื่นชมจากทางฝั่งอินเตอร์มานะครับว่า LISA นั้นเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวแล้วทำให้นึกย้อนไปถึงช่วงที่แบบว่ามีการนิยมแต่งตัวแบบนี้นะครับในยุคก่อนหรือว่าในสมัยก่อนนั่นเองตะลึงในชุดของ LISA มอบความทันสมัยให้กับความทรงจำในช่วงที่แบบว่าเป็น High School Memory นั่นเองนะครับได้มีการยกย่องเอาไว้ว่า LISA เนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวเก๋มากๆ ลุคนี้ของ LISA เนี่ย giving a modern twist นะครับ to high school memories ทำให้ย้อนกลับไปถึงช่วงแต่งตัวอะไรแนวนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลับมาอินกันมากๆเลยนะครับในหมู่วัยรุ่น ใครที่เห็นชุดนี้ของ LISA แล้วชอบกันหรือเปล่ากับการแต่งตัวนะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย สาวแฟชั่นนิสต้าของเราเนี่ยเขาสุดยอดจริงๆนะครับกับการแต่งตัวทุกครั้งไม่ว่าจะอะไรก็ตามเป็นที่สนใจกันไปหมดเลย ไม่แปลกเลยที่จะเป็นตัวแม่ด้านแฟชั่น ตัวตึงด้านแฟชั่นในยุคปัจจุบันนี้ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องละกันนะครับ ในตอนนี้มีแฟนบอยเนี่ยกดติดตามกด follow ไอ จี Lisa เพิ่มขึ้นมานะครับแฟนๆเนี่ยอัปเดตกันว่า SUN YANG นะครับ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยอ่านออกเสียงผิดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ SUN YANG มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยกด follow ไอ จี Lisa เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นักแสดงชาวฮ่องกงคนนี้นะครับ ได้กดติดตาม follow ไอ จี Lisa ไว้ ซึ่งแฟนคลับเนี่ยเห็นแล้วก็กรี๊ดกันหนักมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนบอย LISA นะครับ ดีกรีไม่ธรรมดาอีกแล้ว มีชื่อเสียงเป็นนักแสดงด้วย แล้วก็หล่อด้วยนะครับทุกคนมีแฟนคลับเยอะมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยชาวบลิงแล้วก็ชาวลินลี่ก็ welcome นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด้อม ตกแฟนบอยเพิ่มได้อีกหนึ่งอัตรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ LISA ที่เรานั้นนำมาแชร์มาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อในเรื่องต่อๆไปเกี่ยวกับ LISA คลิปหน้ารอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ